จำ เอาสอบเหลืองๆ มาเบิ่งหน่อย สอบเปล่าบ่
เตรียมปลูกยางครับผม นี่ เพิ่นเอายางมาส่งครับ หมู่พวกเพื่อนฝูงครับ 251 เสี่ยพล
หางลำ
สองสัตว์
กำลังออกหน่อยต้นปลูกไว้
ยางพร้อมปลูก นี่ทีมงาน เอ้ย หลายแฮง
โอ้ เฉพาะคนมาหลายคน คนเอาร่วมเนี่ย
ไปนับก่อน
นี่กำลังนับครับ กำลังเรียง 400 เท่าใดก็
480
480 เบี้ยครับผม อันนี้ยางพร้อมปลูกครับ สองสัตว์ สัตว์ที่สามก็มี นี่ครับทีมงานขนยางลงรถครับ อันนี้ผู้สาวได้นี่ <laughs> หมดฝนพอดีก็สิปลูกยางครับ ดินกำลังแห้ง